สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาดูชิงช้าสวรรค์ 2024 นะคะ รอบนี้ก็จะเป็นรอบเปิดวง ซึ่งจะเป็นคู่ที่9 แล้วนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะว่าคู่ที่ 9 เนี่ยใครจะได้เข้ารอบเนาะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่าเห็น teaser เขาบอกว่า กรรมการทะเลาะกัน <laughs> กรรมการทะเลาะกันคืออะไรนั่นแหละค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ย โชว์เป็นยังไงบ้าง เสียงร้องเป็นยังไงบ้าง ดนตรีอึกระทึกหรือเปล่า ต้องมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยนะคะ เจอกัน
สิ่งที่จะได้เห็นจากโชว์ในวันนี้คือการนำเสนอวิถีชีวิตของนายฮ้อย
โรงเรียนสุวรรณภู มิ
และการค้าของทุ่งกุลา
พิทยา
ผ่านการแสดงและดนตรีในสไตล์คอนเทนต์อีสานของพวกเราค่ะ
ไพศาล สุวรรณภูมิพิทยาไพศาล
ฝากพี่ๆแฟนๆรายการชิงช้าสวรรค์ฝากโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลให้พวกเฮาไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดภาคอีสานอีกแล้ว
เป็นกำลังใจให้พวกเฮาในเด้อค่ะ
มา เปิดดี อย่างนี้สวยมาก
อายสิงห์เมื่อยบ่
ในห้อยตี
มื้อนี้อายสิไปขายควายก็บ่ต้องห่วงทางบ้านเด้อเดี๋ยวน้องสิดูแลอีแม่เอง
โอ้ โอ้ โอ้ฮะโอ โอ้ฮะโอ โอ้ อีสานเอ้
ภาพสวย ดนตรีดีมาก
ตกเข้าเดือนสี่ก็เห็นแต่สายลมแรงฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดง มอดไหม้ใบหญ้าต้นเล็กต้นน้อยก็เหี่ยวเฉารอตาย อันวาระสุดท้ายของสรรพชีวิต เป็นลิขิตจากฟ้าประทานมาแต่ดนให้หมู่เฮาสู่สน
อืม
อยู่บนพื้นดินผาด ตั้งรกรากสืบสานเป็นคนที่ราบสูง แต่จิตใจบ่ไฟสูงใส่ชีวิตติดดิน
อืม
หากินตามประสาที่มูลมั่งพ่อแม่สร้างกินลำกาต่างหน้า
อุ้ยเต้นดีมาก
กินหัวมันต่างเขาเจือเอาไว้เด้อเจ้าอย่าลืมไล่ชาติเกิด อย่าลืมถิ่นกำเนิดว่าเป็นลูกอีสาน โอ้ คิดฮอดเจ้าเด้
อุ้ย
ลูก
เว็บสวยมาก
หลานเอ้ย ลืมแล้วบ่เดินขี้ดินใต้ตารางเจ้าเคยควัดเล่นเฮือนน้อยกับหมัวอยู่แซวแซวแต่คราวก่อน ปั้นเขาน้อยบายเกลือใส่มือเจ้าน้ำตาไหล
เพลงยากมาก
ปีตาเป็ดตาไก่กินสะดาลูกลา ได้กบมาโตหนึ่งสองขาตัดปิ้งให้เจ้าหันหวนขึ้นมาทินเขา เอิญขวัญเจ้า เจ้า
ว้า
อยู่
ย
ใส
อุ้ย
ลูกเอ๋ย
มามืด โอ้ยอุ้ย ขนลุกขนลุกไม่หยุดเลยขนลุกไม่หยุดเลยตอนเนี้ย โอ้โหเต็งเวอร์ อืม
ลืมแล้วบ่เดินขี้ดินใต้ตารางเจ้าเคยควัดเล่นเฮือนน้อยกับหมัวอยู่แซวแซวแต่คราวก่อน ปั้นเขาน้อยบายเกลือใส่มือเจ้าน้ำตาไหลปีตาเป็ดตาไก่กินสะเดอลูกลา
โอ้
ได้กบมาโตหนึ่งสองขาตัดปิ้งให้เจ้าหันหวนขึ้นมาทินเขา เอิญขวัญเจ้า เจ้า อยู่ใส ลูกเอ๋
โอ้ย
ย
ลูกเอื้อนไหมลูกเอื้อนไหม
คำแพ งเอ๋ย
โจรปล้นควาย ในห้อยสิง อืออือ อืออือ โอ๊ย
ป่านนี้สิเป็นจังใดแน่นออ้ายสิงห์ บัวเขียวถ่าอ้ายอยู่เด้อ
ฟ้า เอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยัง
อืม
ถ้าอ้ายบ่นางเบิ่งดาวนำกัน
อะไรวะเรื่องอะไรนะคนไฟบินเหรอเรื่องอะไรวะ
บ่มี ก็ได้ ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวัน เคยเที่ยวร่วมทา
เสียดาย เสือที่วงเวียน
ง มีไว้ เฮ็ดหยัง ถนน หากอ้ายบ่สอนมาเดินเคียงข้า
โอ้โห ลูกคอหมอลำของจริงอะ
ง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มา ทีหลัง โลกนี้ทุก อย่าง
ตื่น
เหมือนสิ้นความหมาย หากบ่มีอ้ายคือเก่า
เยี่ยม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 
ใจเหงา
เต้นดีมาก
ก็เริ่มไหว หวั่น ชีวิต ขาดคน
โอ้โหลายเต้น
ร่วมฝัน สิ้นแรงใจ ฮักอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง
ต้องเข้ารอบนะลูก
น้องคง ฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คือทอดแต่อายนั้น อ้ายสิง อ้ายสิงอยู่ไส อ้ายสิง มีไผเห็นอ้ายสิงบ่ อ้ายสิง โลกคงเหงา นับจากวันนี
อืมสวย
้ ในเมื่อบ่มี อ้ายเคียงข้างกัน คงเดียวดายหมดไฟ สิ้นฝัน เพราะว่าใจนั้น หากใครบ่ได้อีกเล
อืมทำเป็นลูกควายเหรอ
ย
ผู้ลายเต้นดีมาก เอ้า
ตราบที่ทุกลมหายใจ คือทอแต่อาย นั้น
อุ้ย เอ้ย ดีมากเลยอ่ะดีมาก โอ้โห โอ้โห ดีมาก ขนลุกขนลุกตลอดทั้งโชว์เลยขนลุกมากดนตรีก็ดีนักร้องก็ดีแดนเซอร์โคตรดีเลย ลายเต้นแบบ ลายเต้นดีมากเข้ากันมากเลยอ่ะ โอ้โห ถึงว่า กรรมการทะเลาะกันเพราะว่า เยโรงเรียนที่เป็นนางยักษ์ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเขาแต่งหน้าได้แบบ อืม มาในแบบเหมือนแบบเล่าเกี่ยวกับนายฮ้อยนายฮ้อยสิงห์ชื่อสิงห์ที่แบบนายฮ้อยก็คือเป็นคนเลี้ยงควายที่จะแบบเอาควายไปเป็นฝูงๆไปขายอะไรอย่างเงี้ย เออเคยดูหนังอยู่น่าจะคนไฟบินหรือหนังเรื่องอะไรนะที่เป็นปอบ <chuckles> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนังเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วลืมซึ่งก็มีเพลงนี้เพลงหากบ่มีอ้ายคือเก่าอันเนี้ย มีอยู่ใน เพลงหนังนั้นด้วย ดีมาก โอ้โห ภาคอีสานมาดีมากๆเลยอ่ะ อยากให้น้องเข้ารอบมากๆเลยอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวเราดูโรงเรียนต่อไปดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับโรงเรียนนี้อุยบอกได้ตามตรงเลยว่าดี ดีและเยี่ยม ทุกองค์ประกอบจบไม่ติไม่หัก ไม่มีอะไรให้หักแสดงดีด้วยร้องก็ร้องดีด้วยเป็นลูกทุ่งหมอลำ จบ
หนูยังไม่เคยเห็นผลงานของโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลเลยค่ะ พวกหนูก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพวกหนูก็จะไม่ประมาทนะคะ สิ่งที่จะได้เห็นจากโชว์ในวันนี้นะคะ พวกเรานำวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณีตอน พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรมาเล่าผ่านบทเพลง
อืม
และการสร้างสรรค์โชว์ ฝากแฟนๆรายการชิงช้าสวรรค์ช่วยเอ็นดูพวกหนู และเป็นกำลังใจให้พวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนชำป่างามวิทยาคมด้วยนะคะ
เป็นดีความ
นับตั้งแต่ที่นางผีเสื้อสมุทรได้จำศีลภาวนาเพื่อทำการสะเดาะเคราะห์จนครบกำหนดเป็นเวลา3
อืม อืมอืม
วันตามกลอุบายที่พระอภัยมณีได้ลั่นกล่าวกับนางผีเสื้อสมุทรไว้ด้วยความรักความคิดถึงจึงรีบกลับไปยังถ้ำหวังเพียงจะได้พบลูกกับผัวของตนและสิ่งที่ไม่คาดคิดจึงได้เกิดขึ้น
อืม อืม
เจ้าพี่ น้องกลับมาแล้วไหมคะเจ้าพี่
อลังมาก <coughs>
กอดหมอนนอนนา
อืม
ราวสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ ที่คลายรักไปจากน้อง ทนคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ในฤทัยมนมอง ครองแต่ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว สาวคร่ำครวญในหัวอกรันจวนปวดใจทุกคืนกลืนกล้ำ ก่อนนั้นผูก
สัญญาหวานคำรักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ ไหม
อืม
ยามนี้ครา เหน็บหนาวร้าวฤดี อ้อมกอดพี่อบอุ่นและมีความหมา
อื
ย
ม
ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ไม่รู้คลายเคยมั่นหมายกลับกลายใจ เหงา หน้านี้หน้าหนาว สาวหนาวจริง หนาวลมหาไฟอุ่นอิง หนาวใจหาใคร กันเล่า อกเอ๋ยก่อนเคยชิดชายสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาว
อือหือ
ก็
<coughs>
มอน
เอาสิ อู้ยอลังการ อู้ย อือหือท่าเต้น
คุณเห็นดีแล้ว หรือคุณเจ้า ขาที่คุณนำเมียน้อยมา
อืม
บูชา เหนือเมียและลูกคุณทำอย่างนี้คิดหรือว่าคุณทำถูกคุณไม่รักเมียรักลูกสิ้นความพันผูกลูกน้อ
โอ้ เอาสิผีเสื้อสมุทรเต้น
ยตาดำดำ คุณเห็นดีแล้วหรือจึงไม่คิดคุณลืมคู่ร่วมชีวิต ครั้งเคยยากไร้ ต้อยต่ำทบทวนหน่อยสิ อย่าหาว่าฉันพูดพร่ำเมื่อครั้งที่คุณต้อยต่ำคุณเคยระกำมากับใคร
อืม
อยู่กินกันมา น้ำตาน้องไม่
นั่นน่ะสิมีนางเงือก
เคยตก พี่มาตบตีต่อยท้องน้องหรือจะทนพี่ไหว น้ำพริกถ้วยเก่าบัดนี้สิ้นรสหรือไร
โอ้โห
คุณจึงไม่พึงพอใจ
โชว์สวยมาก
หรือหาคนใหม่ เข้ามาขัดขวาง หัวใจสงสารลูกเมียสักนิด อย่าเพลินลงด้านทางผิด คิดถึงลูกและ เมียบ้าง ลืมตาสักนิดอย่าหลงเมียน้อยแนบข้างอย่าทิ้งลูกเมียไกลห่างเห็นใจเมียบ้าง เถิดผัวเอ๋
หากพระอภัยมณีและนางเงือกยังมาไม่ถึงเกาะแก้วพิสดารในเพลานี้อาจจะต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นเป็นแน่แท้
ย
โอ้โหเกาะแก้วพิสดาร
อยู่กินกันมา น้ำตาน้องไม่เคยตก พี่มาตบตีต่อยช้องน้องหรือจะทนพี่ไหว
โอ้ย
น้ำพริกถ้วยเก่า
สุดยอด
บัดนี้สิ้นรสหรือไร
สะใจ
คุณจึงไม่พึงพอใจหรือหาคนใหม่เข้ามาขัดขวา ง ผัวจะสงสารลูกเมียสักนิด อย่าเผลอลงเดินทางผิด คิดถึงลูกและ เมียบ้าง
ว้าย
ลืมตาสักนิด อย่าหลงเมียน้อยแนบข้าง อย่าทิ้งลูกเมียไกลห่าง เห็นใจเมียบ้าง เถิดผัว เอ
แกเองเหรอ ที่พาผัวของข้าหนี เจ้าสมควรตาย
จุดนางยักษ์ใจร้าย
ไม่
จิตใจของเจ้าจงโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว เจ้ากลับไปเถอะนะ
ไม่มีทางแต่ที่น้องทำไป ก็เพราะรักเจ้าพี่จนหมดหัวใจ เจ้าพี่ อย่าเลยค่ะ เจ้าพี่ หยุดบอกเถอะนะเพคะ เจ้าพี่ น้องทำมาเหลือเกินเจ้าพี่
โรงเรียนชำป่างามวิทยาคมสังกัดอบจฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
<clears throat> ดีโชว์หวือหวามากตะการตามากแล้วมันเป็นเรื่องราวที่แบบเรา รู้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะเรื่องพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนะคะ ก็โอเคถือว่าเป็น โรงเรียนที่มาได้ดีมากๆเลย แล้วมาเจอกันทำไม จริงๆอะ <clears throat> แยกไปคนละ EP เนาะน่าจะดีกว่า โอ้โหมาในรูปแบบแบบแฟนตาซีสวยมากแต่งหน้าสวยมากอลังการมากนักร้องเสียงแบบ บาดแก้วมากตอนเนี้ยเสียงนักร้องโหดมาก ลูกเอื้อนฉ่ำ ฉ่ำมากนักร้องลูกเอื้อนดีมาก แดนเซอร์เต้นก็ดีพร้อมเพรียงกันไม่มีผิดพลาดเหมือนกันอีกแล้ว ดนตรีแอบนิดนึงตอนที่มีการพูด dialogue อะมีแบบดนตรีเสียงดังไปนิดนึง บาง dialogue เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินชัดแบบได้ยินไม่ค่อยชัดเพราะว่ามีดนตรีกลบอยู่อย่างเงี้ย ก็มารอลุ้นกันเนาะว่าแบบโรงเรียนไหนจะได้เข้ารอบนะคะ ลุ้นเหมือนกันเพราะว่ากรรมการบอกว่ากรรมการเครียด ไปลุ้นกันค่ะเจอกัน
ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
เอาละครับ น่าจะเป็นวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันครับว่า โรงเรียนไหนที่จะได้ไปต่อ และโรงเรียนที่ 9 ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 ทีมสุดท้าย ชิงช้าสวรรค์ 2024 ได้แก่ โรงเรียน สุวรรณภูมิพิทยาไพศาลจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับน้องๆจากโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
เก่งมาก
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆทั้งสองโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
น่าประทับใจมาก
มากมากจริงๆค่ะ
มันเป็นมิตรภาพที่ดีนะฮะหลังจากการแข่งขันจริงๆน้องเค้กครับตอนนี้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้ว
น้องเค้กเล่าความรู้สึกตอนนี้ให้ฟังหน่อยสิคะเป็นยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ ดีใจมาก เพราะว่าพวกหนูซ้อมกันมา เป็นเดือนแล้วก็ กังวลค่ะ กังวลเรื่องตัวเองค่ะ ว่าแบบจะพาวงไปได้ไหม จะพาวงเข้ารอบไหมค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากจริง
อุ้ยดีใจด้วยดีใจจนน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ๆขอบคุณคุณครูค่ะที่คอยสนับสนุนพวกเรา ขอบคุณผู้ปกครองทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านผอค่ะ ที่ พาพวกเรามาทำตามความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
หายเหนื่อยไหมลูก
คุยกับน้องแก้มใส
เดี๋ยวเหนื่อยต่อแล้ว
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะ แล้วก็คุณครู คณะคุณครูท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ที่คอยสนับสนุนพวกเรา รู้ว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมาก แต่ว่าวันนี้หนูก็ทำเต็มที่กันแล้วใช่ไหมคะ คือขอบคุณทุกๆคนนะคะ หนูรู้ว่าหนูเป็นน้องใหม่ ไม่สามารถเข้ากับทุกคนได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าที่อยู่มาก็มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ค่ะโรงเรียนที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะคือโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ รับเงินรางวัลนะคะสนับสนุนโดยเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนตังก็ยังชโย 30,000 บาท
ส่วนอีกหนึ่งโรงเรียนที่ไม่ผ่านเข้ารอบไปนะครับก็คือโรงเรียนชำป่างามวิทยาคมสังกัดอบจ.ฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรารับทุนการศึกษาจากเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนตังก็ยังชัยโย 20,000 บาท วันนี้ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้ง3 ท่านนะครับขอบคุณน้องๆจากทั้ง2โรงเรียนครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณครูค่ะ
ขอบคุณคุณครูอาจารย์ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันศุกร์หน้าเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าโรงเรียนสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปจะเป็นโรงเรียนใดครับ
เจอกันในรายการชิงช้าสวรรค์ 2024 ค่ะทุกวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นค่ะและชิงช้าสวรรค์ 2024 Special นะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 3 โมง 45 นาทีค่ะทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจนางได้เข้ารอบ เต้นดีมากเลยนะ สำเร็จมากเลยอ่ะแล้วมาแบบมามืดเลยจ้ามามืดมาก โรงเรียนเนี้ยโรงเรียนอะไรนะ สุวรรณภูมิพิทยาไพศาลใช่ไหม มามืดมาก โอ้โห เอาตายเลยเอาให้ตาย รอบหน้าจะเจอกับใครนะโรงเรียนสุดท้ายสังขะหรือเปล่านะกับโรงเรียนอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ ขอให้ภาคอีสานเข้าเยอะๆ <laughs> ภาคใต้เข้าเยอะแล้วภาคกลางโอ้โหกระหน่ำเข้ายังไงล่ะ โอ้แต่ว่ายังไม่มีภาคเหนือเลยอะ หรือมีแล้วแต่ไม่รู้แต่จำโรงเรียนไม่ได้ไม่รู้ว่า สนุกมากค่ะวันนี้รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยสูสีกันมากดูแล้วแบบ ลุ้นเป็นลุ้นเลยอะคือแต่ละคนมันดีต่างกันมากๆเลยอะแล้วมาในคนละแนวแล้วมาแบบ จัดเต็มชุดคอสตูมเต็มทั้งคู่ เต้นดีทั้งคู่ ร้องดีทั้งคู่ เฉือนกันนิดเดียวแค่นั้น มาเดี๋ยวเรามาชม EP สุดท้ายของรอบเปิดวงคืออาทิตย์หน้ากันเนาะว่าโรงเรียนไหนจะได้เข้ารอบไปแข่งกับโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ